One, two, three, four.
เวลาเราได้ยินข่าวคดีความต่างๆ เนี่ย เคยเอะใจไหมคะว่า เอ๊ะ ใครกันนะ ที่จะต้องเป็นคนไปหาหลักฐานมายืนยันต่อศาล วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ กับหลักการที่เรียกว่าภาระการพิสูจน์ในกฎหมายนะคะ โดยอิงจากงานเขียนของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจค่ะ เราจะมาดูกันว่าหลักการนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วใครล่ะที่ต้องรับผิดชอบ แล้วทำไมการเข้าใจเรื่องนี้ถึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะคดีนะคะ แต่มันเกี่ยวกับกลยุทธ์ในการสู้คดีตั้งแต่ต้นเลย
ใช่เลยครับสำคัญมากจริง ๆ เพราะในระบบกฎหมายบ้านเราเนี่ยที่เราเรียกว่าระบบกล่าวหานะครับ คือศาลท่านจะวางตัวเป็นกลางเลย รอฟังพยานหลักฐานจากคู่ความทั้งสองฝ่ายทำให้หน้าที่หาหลักฐานมาสนับสนุนคำอ้างของตัวเองเนี่ยตกเป็นของคู่ความเต็มๆครับ การรู้ว่าใครต้องพิสูจน์อะไรในประเด็นไหนเนี่ยเลยเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินคดีเลยครับผม
เอาละค่ะ งั้นมาแกะเลย ภาระการพิสูจน์หรือภาษาอังกฤษว่า burden of proof เนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ ภาระการพิสูจน์ก็คือหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ ที่บังคับให้คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องนำพยานหลักฐานมาแสดงให้ศาลเห็น ว่าข้อเท็จจริงที่ตัวเองอ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 841 นี่วางหลักไว้ชัดเจนเลยครับว่า ผู้ใดกล่าวอ้าง ผู้นั้นมีภาระการพิสูจน์
อ๋อ ใครอ้างคนนั้นพิสูจน์
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรายกเรื่องอะไรขึ้นมาสู้ในศาลเนี่ย เราก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันเรื่องนั้นให้ได้ ถ้าหามาไม่ได้ หรือว่าหลักฐานมันยังไม่พอที่ศาลฎีกาท่านมักจะใช้คำว่านำสืบไม่สมข้ออ้างนะครับฝ่ายนั้นก็อาจจะแพ้ในประเด็นนั้นไปเลยครับ
แปลว่าศาลจะดูจากสิ่งที่แต่ละฝ่ายเอามาแสดงเป็นหลักเลยนะคะ
ถูกต้องครับศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานที่นำสืบกันเข้ามา และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือศาลเนี่ยมีหน้าที่ต้องกำหนดภาระการพิสูจน์ให้ถูกต้องตามกฎหมายเสมอเลย แม้ว่าคู่ความจะไม่ได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาโต้แย้งกันก็ตามอะครับ
อ้าวเหรอคะ แม้ไม่เถียงกันศาลก็ต้องกำหนดให้ถูกเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าศาลกำหนดผิดพลาดไป ก็ต้องแก้ไขให้ถูกต้อง อันนี้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาวางหลักในนานแล้วครับ ถือเป็นบรรทัดฐานสำคัญเลย
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ เผื่อจะเข้าใจมากขึ้น
ได้เลยครับ สมมุติง่ายๆนะครับ โจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลย บอกว่าเนี่ยจำเลยขับรถประมาทมาชนรถโจทก์พัง เสียหายไป 100,000 บาท แต่จำเลยให้การปฏิเสธบอกไม่ได้ทำ
แบบนี้ใครต้องพิสูจน์อะไรบ้างคะ
ครับ ในประเด็นแรกเลย จำเลยขับรถประมาทจริงหรือไม่ อันนี้โจทก์เป็นคนกล่าวหาใช่ไหมครับ จำเลยปฏิเสธ โจทก์ก็มีภาระต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจำเลยประมาทจริง
แล้วเรื่องค่าเสียหายล่ะคะ 100,000 บาท
ส่วนประเด็นที่ 2 ค่าเสียหาย 100,000 บาทจริงหรือไม่ อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะถึงแม้จำเลยอาจจะ ไม่ได้โต้แย้งเรื่องจำนวนเงินโดยตรงนะ แต่โจทก์เป็นคนอ้างตัวเลขนี้ขึ้นมา โจทก์ก็ยังคงมีภาระต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นครับว่า ความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงนะ และก็มีมูลค่าเท่านั้นจริง ๆ ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แม้จำเลยอาจจะไม่ได้เถียงเรื่องค่าเสียหายเป๊ะๆ แต่เพราะโจทก์เป็นคนเรียกร้อง ก็ยังต้องพิสูจน์จำนวนนั้นอยู่ดี แสดงว่าศาลต้องการเห็นหลักฐานจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆ เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับศาลต้องการข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ ทีนี้โดยทั่วไปในคดีแพ่งเนี่ยนะครับ โจทก์มักจะเป็นคนเริ่มเรื่องเสมอ เป็นฝ่ายกล่าวอ้างข้อเท็จจริงก่อน ภาระการพิสูจน์ส่วนใหญ่มันก็เลยมักจะตกอยู่กับโจทก์ตามหลักผู้กล่าวอ้างเป็นผู้พิสูจน์นี่แหละครับ
แต่มีกรณีที่ภาระการพิสูจน์มันสลับไปตกอยู่กับฝ่ายจำเลยบ้างไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ สมมติอีกกรณีหนึ่งนะครับ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกู้เงินไป 500,000 บาท แล้วไม่ยอมคืนตามกำหนด จำเลยมาศาลยอมรับนะว่ากู้เงินไปจริงแต่ให้การต่อสู้ว่าโจทก์น่ะได้ตกลงขยายเวลาชำระหนี้ให้อีก 6 เดือนแล้ว ดังนั้นตนจึงยังไม่ผิดนัดชำระหนี้
อ้าว แบบนี้ใครต้องพิสูจน์เรื่องขยายเวลาล่ะคะ จำเลยยอมรับว่ากู้แล้วนี่นา
ใช่ครับ กรณีนี้เนี่ยการกู้เงินจำเลยยอมรับแล้ว ข้อเท็จจริงมันยุติไป แต่ประเด็นที่เพิ่มขึ้นมาคือ มีการตกลงขยายเวลาชำระหนี้จริงหรือไม่ ข้อต่อสู้นี้ใครเป็นคนยกขึ้นมาครับ
จำเลยเป็นคนยกขึ้นมาใหม่
ถูกต้องครับ จำเลยเป็นฝ่ายยกขึ้นมาใหม่ เพื่อจะปัดป้องข้ออ้างของโจทก์ดังนั้นจำเลยจึงมีภาระการพิสูจน์ในประเด็นนี้ครับว่ามีการขยายเวลาให้จริงตามที่ตัวเองอ้าง
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ โดยหลักแล้วใครอ้างข้อเท็จจริงอะไรขึ้นมา คนนั้นต้องหาหลักฐานมายัน แต่ถ้าฝ่ายจำเลยยอมรับข้อเท็จจริงหลักที่โจทก์อ้าง แต่ยกข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาสู้ ข้อเท็จจริงใหม่นั่นแหละที่จำเลยต้องเป็นคนพิสูจน์ แสดงว่าตอนทำคดีนี่ทนายความต้องวางแผนเรื่องพยานหลักฐานกันดีมากๆเลยนะคะว่า ข้อเท็จจริงไหนที่เราต้องพิสูจน์
ใช่เลยครับ ต้องวางแผนกันละเอียดเลย การเข้าใจเรื่องภาระการพิสูจน์เนี่ยจึงไม่ได้ช่วยแค่ให้รู้กฎหมายนะ แต่มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของกระบวนการยุติธรรมด้วย ว่าศาลท่านใช้หลักเกณฑ์อะไร ในการพิจารณาชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน ที่แต่ละฝ่ายนำเสนอเข้ามาตามหน้าที่ของตน
หวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยให้หลายคนกระจ่างใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐาน แต่สำคัญมากๆ ในชั้นศาลนะคะ
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังมีประเด็นซ้อนอยู่
อ้าว ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ เพราะแม้หลักผู้ใดกล่าวอ้าง ผู้นั้นพิสูจน์ จะเป็นหลักทั่วไปเนี่ย แต่ในมาตรา 841 เดียวกันนี่แหละครับ ยังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าข้อสันนิษฐานตามกฎหมายด้วยซึ่งบางครั้งเนี่ย ข้อสันนิษฐานพวกนี้อาจจะเข้ามาเปลี่ยนหรือว่าผลักภาระการพิสูจน์ไปให้อีกฝ่ายได้เลย โดยที่ฝ่ายนั้นไม่ได้กล่าวอ้างอะไรเลยด้วยซ้ำซึ่งก็นับเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ซับซ้อนและก็น่าสนใจมากๆครับผม
โอ้โห
น่าจะเก็บไว้คุยกันต่อได้อีกยาวเลยครับ
One, two, three, four.